สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนครับที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชม บนช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับผ้าพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ มื้อนี้พามาเบิงเอาเป็นงัวของบ่าวโพบ้านดงมั่นตำบลหนองม่วงอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ก็มีหลายคู่หลายคู่หลายโตหลายโคมนะพี่น้องเนาะครับต่อจากนี้ไปคันแม่นพี่น้องที่เราอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้หรืออยากเบิ่งโตจริงครับกะมานี่ครับ ตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับเนาะครับเห็นงามๆจังซี่ครับพี่น้อง บ่าวโพเพิ่นก็เทิงรับซื้อ เทิงขายเทิงรับแลกเปลี่ยนเด้อครับเด้อนี่คันพี่น้องมีงัวแม่มันงัวขาทกขาทื่นขาถอนงัวมีตำหนิงัวผู เอามาเปลี่ยนงามๆจังซี่ไปเลี้ยงก็ได้ครับนี่นี่ครับนี่จังซี่ก็งัวแม่ม่านแม่ทองนี่เนาะครับเนาะเอาครับนี่บัดนี้แม่ลูกก็มีเด้อครับมื้อนี้แม่ลูกก็มีพุ่นครับพุ่นแม่ลูกลูกงามๆครับพุ่นครับมื้อนี้มีตาแดงๆเด้อครับเด้อมื้อนี้เอา สิพาอะไรเบิ่งทีละโตทีละโคมนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับบ่าวโพครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวลืมไหมครับ นี่ครับบ่าวโพก็เอาไม้ให้เพื่อนแล้วล่ะบัดนี้
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
เอ่ออีกรอบนึงเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องลืมทำไมเอาเบิ่งกันคมที่หนึ่ง
ครับผมนี่นี่
แม่ลูกบ่ครับ
ครับแม่ลูกอันนี้ลูก
อันนี้ลูกบ่
ครับผม
ปื๊ดพี่น้องลูกพ่อไดครับนี่
ลูกของอาปาเช่ครับผม
ลูกของอาปาเช่ แม่พี่น้อง เอาอยากได้งามๆมึงสิไปเลี้ยงครับนี่ทักมาเด้อครับเด้อนี่
ครับ
จักเดือนนอนี่นอครับ
ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือน โอ้หนาขึ้นได้อพี่น้องเอาเบิ่งคักๆก่อนเนาะมาเบิ่งข้อครับเบิ่งหน้าตาเบิ่งเล็บเบิ่งขา คุณโอ้คุณดีตัวนี้แหม
<laughs>
ลำโตหนาเนาะงออะไรตัวนี้เนาะ
แม่หนังดีเรื่องดีครับผม
ได้เลิก ลึงเงาย้อนโอนต้นครับ นี่พี่น้องกำลังมองหางง่วงงามๆมาเบิ่งโค่นหางแหม
เขาก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อย
แอมโค่นหาง
หน้าสวย
โค่นหางใหญ่คักใหญ่แน่ แข้งขานมดี บัดนี้แม่เพิ่นนี่
แม่
สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ครับผมสี่สิบห้าบวกอยู่หรอกลูกแรกเลยครับผมนี่ลูกสองนี่คือผสมใหม่นี่
ลูกสอง ต่อมานี่คือผสมไปแล้วเนาะ
ผสมนะครับผมได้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 สองรอบแล้วสี่สิบหกมือ
พ ผสมได้สองรอบ
ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะครับผม
สี่สิบหกมือบ่เห็นขึ้นบ่เห็นเกินก็สิ พันหรือตัวเนาะ
ผ่านแล้วครับผม
ราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
เปิดไว้หกสิบสามครับผม
หกหมื่นสามพันครับ
ครับผม
ซื้อสองรุ่นสามแล้วพี่น้อง หรือเงินบ่ถึงครับ มีงัวผู้ตัวสองตัวเอามาเติมใส่เนาะ
แม่นครับผม
หรืองัวมีมีงัวแม่หมันครับมูซื้อไปซื้อมาแต่น้ำ สนามหรือน้ำใส่กระซังทับบ่ติดเด้อครับเด้อนี่
ซื้อไปเถาทับบ่ติด
แม่นี่จังไดก็ติดละครับบาดนี่เพราะว่านี่นี่ลูกแรกเพิ่น
เลี้ยงยากขี้ดื้อ แฮงอ้วนแฮงมัก
แม่มันล้วนๆแห่งมากคัก
ครับผม
ได้ราคาดีพร้อม นี่ครับแม่เพิ่นนี่เป็นงัว
เลิศเลิศเลิศ
ลูกแรกเด้อครับตัวที่สองทับพ่อได้เลยครับตัวที่สองนี่
ตัวที่สองไอ้กาเลนหกแปดครับผม
กาเล็ดของแปดแม่บาทนี่พี่น้อง มีแต่ของงามๆเลยครับ
ตัวแรกเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หกแปดแล้วแต่ว่านี่หมอบ่มี
ได้ใส่นี่
เลยได้ใส่เอาไปเชียร์ให้ครับ
เอาเอาไปเช็คกันงามเพื่อกันดิล่ะ
<laughs> รอบนี้เราเราก็เลยใส่หกแปดเพิ่นจังเพิ่นจัง
แสดงว่าแม่นี่ให้ลูกเก่ง
เก่งครับผม
แม่นี่สีบ่ดีปานใดหรอกครับบอกสี
เครื่องเครื่องเราก็บ่ได้
ดำเครื่องอมเครื่องอม
ดำเด้อครับผมแม่แต่ว่าให้ลูกส่งลูกดี
นมก็บ่ถึงว่ากับงามคักเด้เนาะนมเนาะ
อู้นมน้ำดีได้ไอ้น้ำนมดี
บ่สองหัวมันยาวสองหัวมันสั่นไหม
แม่น แม่นครับผม
แต่ว่าน้ำนมดี
แม่น
แต่ว่าน้ำนมดีแต่
<laughs> ถ่ายออกนี่เป็นน้ำนมเลยล่ะ
เออ เพิ่นเนี่ย
แม่น
โอ
คันซั่นเราสิอั่นหัวสิพัวครับบ่นี้ดิ
้ หน้านุ่นตุนสวดแต่สีบ่งามครับพี่น้องสีบ่งาม
ครับ
นี่ละสีซ้ำพี่น้องแค่นี้ละแต่ว่าลูกนี่โคตรโคตรเลยพี่น้องเอ้า
แม่น
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับมักกะทักมา
เพิ่นก็สิมาจากหัวขาวล่ะแม่มัน
อืม ครับเบอร์ที่สองแม่ลูกกับลูกแม่คือกัน อันแม่นี่ติดแม่เพิ่นกับไทยเนาะ
ครับ
ติดไทยกลางๆมันนี่ครับลูกนี่ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
อืมซื้อลูกนี่คือจะจำบ่ได้มีใบอยู่ครับ
มีใบอยู่
มีใบมีหลอดอยู่
แต่มีใบไม่หลอดแต่จำบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ไปด้วย
เดี๋ยวครับรอเบิ่งจะเข้านะเพียงเนาะ
ครับผม
เห็นแล้วครับซื้อพ่อเพิ่นน่ะนี่ครับ เจ้าท็อปวันปานซื้อปุ๋ย
ชอบบ้าน
จำพ่อเพิ่นงามเปียงเนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันบ่ได้คุ้นชื่อเนาะแถวเฮาก็มี
ท็อปวัน
มีแต่หกแปดสามหนึ่งยังไปหั่น
อันพอพันมาจากทางอำเภอเมืองสามสิบอุบลราชธานีครับ
ครับผม
บัดนี้แม่เพิ่นผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นแม่ผสมสามหนึ่งไว้
อันนี้บ้านเฮาค่อยคุ้นดีเนี่ยหันว่า เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ซื้อเลยครับติดบ่ติดกระซัง
ติดแล้วครับผม
ติดแล้วบ่
ผ่านแล้วสามสี่เดือนแล้วครับผม
โอ
ประกั้นทองครับซื้อสองในสามนี่
รับประกันทองกับต้นนี่แม่
แม่นครับผม
รับประกันทองสามเดือนเนาะ
แม่นครับผม
เอาละพี่น้องครับขนาดลูกเจ้าท็อปวันน่ะนะ ก็ซ้ำนี่ละบัดนี้ถ้าเบิ่งเอา เค เอฟ สามหนึ่ง ในทองครับแม่นี่ซื้อสองได้สามครับแม่สูงหลายปานใดเนาะครับนี่
แม่นครับผม ครับผม แม่ก็อยู่ร้อยสี่สิบบวกลบนี่นะครับ
แม่มีร้อยสี่สิบบวกลบเนาะลูกก็สิสูงร้อยยี่สิบนี่ละพี่น้องนี่
ครับผม
สีแดงลำตัวยาวดีแม่เพิ่นสีนวลปักตาล
ครับ
นมนุ่มดีคอขาแข้งเล็บว่าสิเป็นแม่ว่าสิเป็นลูกดี
ครับ
ราคาเปิดไปซ้ำได้ครับ
เปิดไปหาหมื่นหาครับผม
ห้าหมื่นห้าพันครับนี่
ครับผม
ซื้อสองในสามแม่นี่ติดโบสว่าเต็มพิกัด ลูกก็ติดโบสว่าเต็มพิกัดครับว่าสิขอบหูขอบตา บ่สิเป็นหน้าขาครับติดบงติดโบสดีนมดีดีครับมีนมหน่อยๆเลี้ยวๆหน่อยๆเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งบัดย่างครับนี่ลูกเจ้าท็อปวันนะครับเด้อพอพันธุ์ไม่พึ่งกำลังได้เห็นครับพอพันธุ์พอตัวนี้มาจากอำเภอเมืองสามสิบครับผมเบิ้งนี่นี่นี่ครับเนาะนี่ในทองนี่
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง รับประกันทองครับ
รับประกันท้องครับผม
อ้าวเพน้องได้ไปกระลุ่นกันแค่เพศเนาะในราคาอีกทีนึงครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นห้าพันพี่น้องครับห้าหมื่นห้าพันพี่น้องต่อมาเลยครับ รุดให้แน่นอนส่งฟรีอีกจากโลกครับ
ส่งฟรีภาคอีสานเลยครับผม
นี่พี่น้องมันดีหมองส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนี่ยครับผมว่าต่อได้อีกเนี่ยมันมาสิแพงงัวทั้งต่อได้ทั้งส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่โบทหอดนมครับนี่ อู้งาม ไปจะไปเบิ่ง เค เอฟ ด้วยครับเด้อ แม่แต่ละแม่ให้ลูกแต่ละพอบ่คือกันเด้ครับ ท็อปวันให้จังซี่ เค เอฟ ให้จังซั่นถ้าเบิ่งรถทับ เค เอฟ
แยกก็ได้ได้
โอ้แยกก็แยก
แยกก็ได้ครับผม
เสียวแต่แม่ก็ได้
ครับผม
เพราะว่าแม่เพิ่นท้องแล้วครับ เสียวไปแต่ลูกก็แห้งดี
ครับ
เบอร์ที่สามครับคม
อันนี้กับแม่ลูกเพื่อนครับผม
แม่ลูกลูกแม่งัวไทย
แมน
อันนี้งัวไทยนะครับนี่
คุณนี่เปิดเบาๆครับผม
แม่กะ
แม่หกเดือนแล้วครับผม ท้อง
แม่ท้องหกเดือน
หกเดือนแมนครับผม
ท้องกับพ่อได้ครับ
อันนี้ก็ท้องไอ้คมโตครับผม
แม่ท้องคมตัวสูงหลายเป็นแน่นอนแม่นี่เนาะ
แม่นี่ก็สิอยู่สามสิบเจ็ดบวกลบนี่นะครับ
อยู่วางนี่เนาะความสูงแม่ก็วางสามห้าสามหกสามเจ็ด
ครับผม ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นลูกตัวไหนครับเนี่ย
โอ้ลูกตัวนี้ตัวตัวที่สองครับอันนี้
ตัวที่สอง
อยู่ในท้องตัวที่สาม
คือซื้อสองในสาม
ซื้อสองในสามครับผม
รับประกันทองกันปะ
รับประกันทองครับผม
นี่ครับราคาครับบาทเนี่ย
เปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันบาทครับแม่ลูกลูกแม่งัวไทยเฮาเหรอครับแดงจึงคืงดีดีซื้อสองได้สามครับแม่นี่รับประกันทองให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่ยิ้ม
เบิ่งลำตัวแม่เพิ่น
แม่ยิ้มหาลูกสิบหา
บือเรื่องหาบ่พอครับงัวไทย
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งเรื่องลูกแน่คนนะ
แต่ว่าลูกมีเด้
มี
ลูกเพิ่นมีบือมีเรื่องเด้พุ่นน่ะเขาท่าได้ลูกเพิ่นน่ะคุณดี
ครับ หูหูครับผม
นี่โอ้ยคุณดีแต่บัดนี้แม่
สิบหาก็ยิ้มหาก็สี่สิบแล้ว
เป็นตาจับเป็นตาบายเป็นตาเลี้ยงครับ ไปผูกไว้แล้วหมูให้ไปหน้าฮะ
แม่นบ่ สิบหายิ้มหาก็สี่สิบแล้วงัว
เออ
แม่
นี่ครับนี่
แม่ยิ้มหาลูก
ซื้อสามได้สองครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แยกได้คือกันครับนี่อันนี้ก็แยกได้คือกัน
โอ้พ่อแม่
เพราะว่าลูกเราไปกินนมแล้ว
อันอันแม่แม่แม่จะท้องจักเดือนแล้วครับแม่
แม่ได้หกเดือนแล้วครับผม
แม่ท้องได้หกเดือนป่าโถพี่น้อง
กินหญ้าดีกว่าหมูใหญ่อีกเด่น
เออ
กินหลายไม่เป็นไรกินดีแต่กินกินหลาย
พี่น้องได้ไปไปกินน่องเลยครับน่องงัวไทยนี่แซ่บๆเดียวหอมหอม ราคาอีกทีนึงครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาทได้สามตัวแยกก็แยกให้เด้อครับเด้อนี่นี่นี่ครับเนี่ย
มันกินหญ้าบ่เงยเสีย
นี่คือเบอร์ที่สามเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ สุดยอดเลยครับ ผิวดีผิวดี
อยู่ดีสุ
งัวไทยก็กินอยู่แต่ว่าเพิ่นติดโบสได้พี่น้อง
ครับโบดมันสดดี
งัวไทยติดโบส
ลูกกับโบดดีคุณ
อืม มีงัวผูงัวเถิก ก็มาเปลี่ยนเอางัวแม่มันก็มาเปลี่ยนเอาแห้งอ้วนแห้งมักครับงัวแม่มัน <laughs> เอามาเปลี่ยนคุณนี่ไปเลี้ยงเลี้ยงเนาะ
<laughs> ครับผม แต่ว่าบอกไปว่าผมตีราคาเนื้อบ่ได้มัวมาเปลี่ยน
เพราะว่าหมูมาเปลี่ยนนี่
บ่รู้ว่ามันเป็นหยังแม่ไหม
เออหมูเป็นยังเป็นยังมา
ครับผม
คือตีให้ราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ตีให้ราคาเนื้อเลยครับผม
บ่เพราะว่าเพิ่นตีให้ราคาเนื้อครับ
ก็คือมาของของของเฮานี่ของเฮามีรับประกันอยู่แล้วจังซี่นะแต่ว่าหมู่ที่เอามาเปลี่ยนนี่ก็บ่สามารถรับประกัน
หมูแม่มันมันก็เนื้ออยู่แล้วล่ะ เออ คันพี่น้องมาเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นงัวหมันมันก็จังไดก็ต้องเนื้ออยู่แล้วครับไปเฮ็ดอย่างอื่น
คัน คันถือว่าใช้งานบ่ได้ล่ะเพิ่นยังมาเปลี่ยนเฮา
เออ ไปเฮ็ดอื่นบ่ได้งัวผูบ่นี่
ครับ
งัวผูห่างๆหิ่งๆคนบ่อยากซื้อนี่คนบ่อยากได้มาเปลี่ยนเอาครับนี่แต่ว่าจะเห็นเป็นลูกเด้อ
ครับ บ่จ่อยก็จ่อยหลายก็บ่เอาก็บ่
จ้อยหลายครับบ่เอามันบ่ได้เนื้อ
ก็เป็น บ่บ่ผมให้ว่าเอามาขายเนื้อซะไป
เออเอามาเฮ็ดเนื้อได้เอาบอกง่ายๆซะเนาะ
ครับผม แม่น
เอามาก็เฮาไปต่อได้จังซี่แม่พี่น้องก็คือ
เฮาไปต่อไปขายราคาเนื้อได้คือกัน
คืออ่านอวยให้เกษตรกรให้ให้บ้านเฮาเนาะอ่านอวย
คั่วยากเด้อ้ายซื้อว่าสิเอาของเพิ่นมาซื้อสิเอาของผมไปขายอีก
เออ เออ แม่น
<laughs> ซื้อว่าสิได้ เงินเจ้าของคืนเนาะ
อ่านอวยให้พี่น้องง่ายๆ
แต่ว่าอันนี้คือเฮารับประกันให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
สบายเอาไปก็รอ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 เตาลูกเลย
เบอร์ที่สี่ครับบานนี้พี่น้องเด้อครับเด้อ เบอร์ที่สี่ ผู้มักไงมักแดงมักงาม อืมสูงร้อยเท่าไหร่นอนี่เนาะหกสิบบ่
ก็สิหาเอาหาเอาห้าสิบหาห้าสิบห้าสิบห้านี่ล่ะไป เอาห้าสิบบวกใส่ไปมันยังไง
เนาะ อืมเอาสี่ซะ
แต่ว่าผมก็ว่ามันห้าสิบห้าบ่อยู่หรอก <laughs> ครับผม
ห้าสิบห้านี่บ่อยู่ดอก หน้าผากผมยังไงก็ห้าสิบห้าแท้
แม่น
บาวโพให้ห้าสิบบวก
อันนี้ ครับผมมัน
ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ทองสี่เดือนครับประกันทองสี่เดือน
รับประกันทองสี่เดือนกับพ่อได้ครับ
กับพริกแดงครับผม
กับพริกแดงราคาเปิดไปซ้ำใด
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
หกหมื่นเก้าพัน ลำตัวเงาปานรถบาทครับ นี่ผู้มักของไงของงามของแดงมาพอแล้วครับแม่นี่ขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำเครื่องกระติดดำ
ยาวลึก อันนี้ทองสองนะครับผม
ในท้องนี่ท้องตัวที่สอง
ครับ
รับประกันแล้วมีใบบ่ครับ
มีครับผม
มีใบ
ใบหลอดมีครับผม
โอ้สูงเบื้องน้ำใต้น้ำล่างนะครับเด้อ จากข้างยาวอาลาด
บ่ต้องจับโยกยากยืนดีครับ
ไปฮอดพุ่น
ว่าไงประเภทยืนประเภทเสิร์ชเขาบ่ต้องไปจับดอก
น่มดี
คันตัวมันสิยืด หัวเบาดี
บ่ต้องห่วงครับเพิ่นงัวงามเนี่ยเพิ่นขายของเพิ่นเองดอก
ครับ แม่นครับ
เพิ่นจัดท่าจัดทางของเพิ่นเองเพิ่นงัวงาม เฮาบ่ได้ไปจับหัวยกขึ้นดอกครับนี่ นี่คือของงามนะครับเนาะ การยืนมึงเป็นพี่น้องการจัดระเบียบร่างกายการจัดขานี่งามครับบั้นท้ายนี่ลามครับโค่นหางโอ้อวบพอดีพอดี
มันบ่ได้เต็มมาได้มันเพิ่งแยกลูกมา
เครื่อง ดำล่ามด้วยนี่
คันได้คันท้องจักหกเดือนนี่หกเจ็ดเดือนนี่ง่ายเด้
เครื่องดำล่าม นี่ ลูกสองในท้องน่าจะ โอ้ยร้อยห้าสิบห้านี่เห็นเกินแท้ผมว่านี่มะ
แม่นครับห้าสิบห้ามีอยู่ครับผม
ร้อยห้าสิบห้านี่เกินแท้ นี่ครับพี่น้อง เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับปันลูกแจกหลานต่อไปครับในราคาหกหมื่นเท่าไหร่กว่าครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
หกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับ
ครับผม ใหญ่ๆงามๆสิก็เปลี่ยนได้คือกันครับผม
แท็กซี่การรับเปลี่ยนด้วยกันติ
เปลี่ยนเบิดครับ <laughs> เปลี่ยนได้เบิดครับผม
ป๊า ดนึกว่าง่วงงามระดับนี้สิบ่เปลี่ยน
บ่ครับพี่พี่น้องผู้ใดที่ทุนบ่หลายเงินบ่ถึงก็ให้เพิ่นตืมเอานำใครแต่เพิ่นอยากได้
เออ ห่วย เอาแม่จอยๆเฮียนมาเปลี่ยนซะบ่นี่แม่
<laughs> แม่จ้อยอย่าเข้ามามา <laughs> ให้ให้เอา
<laughs> โอ้
มันเอามาจ้อยก็เฮาก็ตีให้บ่ได้หลายก็อยากอายตีราคาให้อยู่เด้
เออแม่นแม่น
อีหลีได้
ขั้นจอยบัดทีบัดทีว่าเฮาตีต่ำ
คันสิให้หมื่นกว่าสองหมื่นสิก็ว่าคือให้น้อยแต่เพราะว่า
มันให้หน่อยเถอะวะมันก็อยากอายตีเนาะ
<laughs> มันก็ การตีราคานี่คือคือคือคันมันอ้วนมันหยังสิเฮาก็สามารถตีตามเนื้อตีให้ได้หลายจังซี่นะครับผมแม่น
ตีตามเนื้อ ตีตามเนื้อ เอา
เพราะว่าคันเว้าเรื่องเนื้อผมก็ส่งสองร้อยแปดสิบบาทจังซี่
อืมเนื้อเนื้อมันเถอะ
แม่นครับ แม่นครับผมผมบ่ได้
เนื้อเฮ็ดเฮ็ดอยู่สองร้อยบ่ถึงสามร้อยบ่
บ่ครับผมเป็นเป็นบุญเป็นงานเนื้อต้มมันสิร้อยเดียวได้
โอ้ ครับบัดนี้โฆษณาให้พร้อมรถ
แมนครับผม
เป็นบุญเป็นการเป็นงานงานบวชงานแต่งงาน
แมนออกพรรษานี่มาเอาโลด
อันนี้ครับนี่งานบุญกฐินครับมาเอางัวน้ำเบา
แมนครับผม
เนื้อน้ำเบาโพดด้วยครับเด้อ
สองร้อยแปดสิบเอาหลายรถได้อีกครับผม
โลละสองร้อยแปดสิบเนื้อลาบแมันบ่
เนื้อลาบครับผม
บัดนี้เนื้อต้มเด้
เนื้อต้มร้อยเดียวครับผม
ร้อยเดียว
เนื้อซี่โครงเนื้อขาไล่นี่โลละสองร้อย
แต่งเขา เขาแต่งให้บ่
แต่งครับผม
เนื้อลาบแต่งให้เลย
แมนครับผมมาเสียวเลยครับผม
โอ
แมนครับอ้ยากได้งัวตัวใดก็เฮ็ดตัวนี้ให้แน่สิก็ได้คือกันครับผม
อืมสีได้เลยโอ้
แมนครับผม
มาพอมองเนื้อครับพี่น้องบัดนี้เอา
สีซื้อเป็นตัวเฮ็ดเป็นตัวก็ได้คือกันครับผม
โฆษณาให้เพิ่นพร้อมรถเนาะครับเนาะ
ครับผมโฆษณาสองสองทาง
เบอร์นี่ละเบอร์นี่ละเบอร์นี่ละพี่น้อง
ครับผม ติดต่อได้เลยครับผม
เบอร์สี่ครับนี่
ครับ
อันนี้เบอร์สี่เด้อเนาะ
อันนี้เบอร์ที่สี่ครับ
ครับบัดนี้ เบอร์ที่หาแดงคักแดงแน่ครับท้องครับแม่นี่
ท้องพริกแดง
ท้องกับพริกแดงสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบสามบวกครับผม
สูงร้อยห้าสิบสามบวกขันผู้มักแดงแดงด้วยครับเด้อมักสีเนียนๆครับนี่แม่นี่เลยครับแข้งขาบือลึง เฟม สวยครับแม่นี่
งัวสาวท้องแรกครับผม
ท้องกับพริกแดงเป็นท้องสาวบ่ครับ
แม่นสาวท้องแรกครับผม
เท้าท้องแรกรับประกันจากเดือนครับ
รับประกัน มันจะเข้าหกเดือนเลยไหมครับผม
โอ้สิเข้าหกเดือนแล้วอ
แม่นื
มครับพี่น้องนม
หาเดือนกว่าแล้วล่ะ มีใบมีหลอด
ปาด เปิ้นขาครับเปิ้นขาใหญ่ครับใหญ่แน่
ครับ
แดงจึงคืงผิวแดงแบบซ้ำๆไหมเนาะ
แมนว่ามีขาวปนหรอก
หน้าผากไงปากไงครับแม่นี่ว่ามีส่วนใดเป็น
ครับ
ด่างเป็นนั่นเลยครับ
แมน
เครื่องดำปื้อๆครับพ้นหางใหญ่ดี ราคาเปิดหลายเลยครับ
เปิดไปหกหมื่นสามพันบาทครับผม
หกหมื่นสามพัน
ครับผม
โอ้มาถ้าเบิ่งช่วงมันบดพอดีเนาะบัดนี้เนาะแดดบดครับก็ยังแดงคือเขา
ทาแดด <laughs> ทาแดดก็ยังบ่บ่ออกให้อยู่
ถ้าแดดจะบ่มีล่ะพี่น้องโอ้แดดรู้สึกว่าสิกินยากนะครับหายากแดดช่วงนี้ ฝนก็สิตกก็บ่ตก โอ้สูงเด้อครับเด้อคันผู้ใดมักใหญ่ๆแดงๆสูงๆแบบนี้ครับแม่นี่ พุ่นน่ะเครื่องดำปื้อๆครับพุ่นน่ะนมนี่บ่มีติ่ง
เลี้ยงง่ายกินดี
บือนี่ย้อนโอนต้นนี่ครับบือ พุ่นน่ะ ถือว่าเฟรมดีตัวหนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบหูขอบตาดำ ใบหูดำลึกด้วยครับใบหูดำลึก นี่ครับพี่น้องครับทองรับประกันด้วยครับเด้อ เอามักถักมาเนาะ ครับเบอร์ที่หกครับเป็นง้อผสมไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นงัวจากลูก
ว่าแยกลูกมา พาลูกมากับตัวเดียวเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าแม่นี่ติดโบสหลายเด้อครับว่าจะเป็นขอบหูขอบตาขอบตา มัวจะเป็นหน้าขาครับ เครื่องเข้าโอ้ดำคักเนาะแม่นี่เนาะ โค่นหางไงเด้อครับแม่นี่ เบิ่งโค่นหางครับเครื่องดำล่ามครับแม่นี่เครื่องดำล่ามเลิก เบิ่งเบิ่งฝ้อยหางครับ มึงหน้าขาครับเบิ่งเล็บพี่น้องเบิ่งเล็บเบิ่งบือเบิ่งเรื่องครับพุ่นน่ะดำฮอดลึงฮอดบือไหม แม่นี่แม่ติดโบสมาหลาย
แม่น
สูงจักเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกเห็นแน่นอนเนาะ
หันว่าหาหาสิบหาคือตัวนั้น
เออ
แต่ว่าหาสิบนี่มีแท้
ห้าสิบนี่พี่น้องเห็นครับแม่นี่พาลูกมาหนึ่งตัวผสมยังไงครับ
ครับ ผสมพริกแดงครับผม
ผสมพริกแดงไว้จักรอบแล้วครับ
ได้ได้สิบมือนี่
โอ้เขาจะผสม
ครับ
เอาพี่น้องไปรุ่นเอาติดบ่ติดได้ครับเด้อตัวนี้เปิดไปในราคาหลายไปเลยครับ
เปิดไปสามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าพัน
ครับผม
โอ้ แม่ระดับนี้ครับสามหมื่นเก้าพันติดทองมานี่นี่ปีบเลย
อันนี้ก็
<laughs> เป็นงัวหาเนาะ
รุ่นคือกัน
งัวสีปลายถึงหาเลยครับเดี๋ยวนี้
แม่นครับผมสิเป็นก็เป็นคันตีก็สี่หมื่นกว่า
เอาครับซื้อไปรุ่นแล้วครับเพราะ ผสมไว้ครับผสมไว้เพิ่งสิบกว่ามือเอง
ครับ
กับพาลูกมาหนึ่งตัว ก็ถือว่าบ้านในแก่บ้านเถ่าดอกครับหนึ่งตัว
บ่บ่ครับ
อันบ่ติบกระทับมาไม่เท่านั้นเนาะ
แม่นครับผม
ในค่านี้ครับนี่เบอร์ที่หกต่อมาเบอร์ที่ที่เจ็ดเนาะ
ครับผมอันนี้อันนี้ก็ผ่านแล้วล่ะ
อันนี้ผ่านสองรอบ แม่นบ่
ครับ
ผสมยังไว้ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็พริกแดงเด้
ตัวนี้กับพริกแดงครับเบอร์ที่เจ็ด
ครับพริกแดงสามตัวเลย
ผสมพริกแดงไว้คือกัน
สามตัวสี่ตัว
ผ่านสองรอบตัวนี้รับประกันทองให้เลย
ครับผมอันตัวนี้รับประกันท้องครับ
เพราะว่าเขาเข้มเขาประกันอยู่แล้ว มันบ่ทองเขาขึ้นมาเอาเงินขึ้นไป หรืออยากเปลี่ยนเอาตัวใหม่ก็ได้อยู่นี่ง่ายครับอ่านไว้ให้พี่น้องหมดสุดแผลเลย
นึกติดแล้วตัวเนี้ย
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้อยู่ร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบเป็นงัวดูกหมู เนื้อหนังหลายๆครับบรรทายเนี่ยบักนาวตัดเลยพี่น้องนี่
นะเนี่ย เนี่ยขันหมูมาเปลี่ยนน่ะขันได้เหลียกจังซี่แฮงแฮงแฮงถนัดคัก
เออแม่น
อือ
เบาพ่อว่าขันผู้เสียมาเปลี่ยนขันมีมัน
ขันรุ่นนี้ผมให้
ราคาอย่างสูงเลย
สี่หมื่น
หมูมาเปลี่ยนเนี่ย
ครับผมนะผมให้สี่หมื่นเลยครับ
ป้าดพี่น้องมันก็คุ้มตัวขนาด
ครับผมอันนี้ก่อนสั่งมาขาดตั้งหกเจ็ดโลเนี่ย เจ็ดกิโลเนี่ยมองขาโอ่งมัน
อืมขันมีงัวมัน ขันอ้วนๆจังสี่เบาโพให้สี่หมื่นเลยครับ
แม่นครับผม
สูงร้อยประมาณ
สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นครับผมขันร้อยสี่สิบห้านี่ได้เลยครับสี่หมื่นร้อยสี่สิบห้าขันขันเนื้อหนังแบบนี้ได้สี่หมื่น
สูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับเนี่ย แต่ขันเนื้อหนังแบบนี้เนาะ
ครับผมแม่น
อันนี้เป็นงัวรับประกันทองครับ
ไปซื้อสนามเขาก็สิให้อยู่สามหมื่นถึงตัวสามหมื่นสองสามหมื่นสามถึงตัว
แต่ว่าบ่ในตัวด้วยครับแต่ว่าพ่อประกันทองเลย
ผมประกันให้เลยครับตัวนี้เพราะว่ามันมัน
เพราะว่าเล่าบ่พ่อรับขึ้นหมดสุแนวอยู่แล้ว
มัน แม่นมันอยู่นี่อยู่แล้วมันนั่นผู้จักอาการของมันอยู่แล้ว
อืม หนาคาดไม่ดำเลยครับ
ตัวอันนี้หัวตัวได้แล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวคันคันว่ามั่นใจคือผมตรวจให้ก็ได้ก่อนก่อนก่อนเอาไปก็ได้
พอเอาไป
แม่นครับผม
หนังข้ออาญะโอ้ลูกมันตาหนาเนาะ
ห้าสิบหกสิบหมื่นเนี่ยมันตรวจได้แล้ว
นี่เบอร์ที่เจ็ดนะครับราคา
เปิดไปสี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
ครับผม
ครับเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่แปดครับพี่น้องอยากได้งวดไปทับเอาสีแดงสิครับนี่
ครับ
บ้านขึ้นจะเคลียร์พะนะ
มันถึงเทียได้ครับผม มันก็สิมีติดหูน้ำ
อันนี้ เบียดเบียดร้อยห้าสิบห้าอยู่เนาะหรือพอดีร้อยสิบห้ามันบ่ประมาณเนาะ
ถึงว่าผมสิว่าร้อยสี่สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเนี่ยไปตีไปประมาณนี้มันยังค่อยบ่
มันคอยบอลจะคอยบอลได้รับประกันเพิ่น
สูงโพด แม่นอันนี้คือ
รับประกันให้ร้อยสี่สิบหกครับ
แม่นสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนี่ถึงแน่นอน
เพราะว่าก็ผมจะว่าร้อยห้าสิบอยู่เนาะมันเพียงตาสิเนี่ย
มันมันก็สิถึงอยู่ล่ะว่าแต่ว่าเขาก็
นี่นี่ เพียงตาผมพอดีพอดี โอ้ลูกลูกอาปาเช่สิตัวเดียว เบอร์หนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับอันนี้เบอร์หนึ่งงามคักว่ะ
ลูกเบอร์หนึ่งหนาครับ ราคาไดครับมั่วสาวนี่
งัวสาวเปิดไว้ เปิดไว้ไทยเอาเอาเอาสี่หมื่นกันเลยครับผม
สี่หมื่นสี่หมื่นเอา
ครับผม
สี่หมื่นนะครับนี่ละสูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนี่ละ
แมนครับผม
สี่สิบห้าจะได้ก็เห็นแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ฝ้อยหางก็ดีเป็นงัวสาวครับบ้านขึ้นจักเทีย
แดงดี ยังมันขึ้น
นะครับพี่น้องได้ไปมันขึ้นกับทับรถนี่ครับ
คันทับผมก็รอให้มันขึ้นคือกันนี่ก็ได้
อืมนี่เบอร์ที่แปดครับเหมือนทำนี่เนาะ
หมดเท่านี้ครับผม
ครับมีอย่างอีกบ่ครับ
กกฝากพี่น้องนะครับขอบคุณเอฟซีทั้งหลายที่ติดติดตามนะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมก็ว่างัวสีไข่ก็คลิป
ใครก็สกิปอยู่
บางหันแม่น <laughs> มันตัวใหญ่เดี๋ยวกับมันก็ทองทองหลายเนาะ
ทึ่งไงทึ่งทองทึ่งแม่ลูกทึ่งสีงาม
ครับ คันคัน ของเฮานี่ขันมันบ่ไหวหรือคือว่าตัวใดขี้ดื้อตัวใดผสมยากผสมบ่ติดนี่ก็โทรมาเปลี่ยนเอาได้ครับผม
อืม
แต่ว่าเน้นคือว่าหนึ่งขันออกออกไม่ได้อาทิตย์สองอาทิตย์จะคือมามาเถอะ
<laughs> น้อยพอเนาะ
มันมันดูแลยาก
แม่น
ดูนี่กับกวางยมเกือบอยู่บน
นี่ในคอก
มูหน่อยๆเอามาตัวใดก็ได้ขายแต่แม่นไปเหลือแต่ไหนว่าเหลือแต่งัวหน่อยไป นั่นแหละครับ
มีหนามันโตสิพ่อขาย
เอาแบบอ้วนๆแบบนั้นน่ะแบบแม่นั่นน่ะไอ้ที่ผมมาน่ะแม่นจังซั่นน่ะผมตีให้ได้หลายอยู่
แบบเบอร์ นี่ แม่นวลเนาะ
ครับผมขันจอยหรือว่ากลางๆหลายจังซี่มันก็ มันก็ตีบ่ได้สูงกับหาว่าได้หน่อยมันบ่สมกันเนาะ
จังสี่แห่งคักนี่
แม่นครับผมมาเปลี่ยนเอาโลดผมบ่ได้ว่าดอกเป็นทองผมก็รับประกันให้
เปลี่ยนรถนี่ เนี่ยครับงามๆรับประกันทองนี่มาเปลี่ยนเป็นตา
แม่นครับผมเฮาเลี้ยงไปก็
มีหมันจังสั่นนั่นบ่
เลี้ยงไว้โดนซื่อไหม
มีหมันสั่น ก็เติมแค่สองหมื่นวันดิ
แม่นครับผม
เนี่ย สี่หมื่นมาเติมมันนี่ก็แค่สองหมื่นหนึ่งแม่นนี่
แม่ไงไม่ดี
เนี่ยแม่บักไงทั้งเงาแม่นี่แม่
เงา บือเรื่องดี
โอ้ ครับอ่านอวยให้พี่น้องสุแพสเด้อครับเด้อ
ครับผมโทรมาปรึกษากันได้มาคุยกันได้ครับผม
อ่าอ่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับน้อยเนาะ
ครับ ครับพอจิบหน่อยใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ